ตาเอ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เซลพี่เล็กจะพาทุกคนมาชมรถ MU-X นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Elegant นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ยางจะเป็นขอบ สิบแปด กันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ลูกค้าให้พี่เล็กไปแรปหลังคาดำกันมาเลยค่ะ อย่างเท่เลยขอบอกนะคะทุกๆคน ตัวนี้ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี แล้วด้วย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่บนท้องถนนนะคะ คันนี้ค่าตัวก็เบาๆมากๆเลยค่ะ สี่สิบเก้า แบงค์เทานะคะ คันนี้จัดโปรพร้อมกับแรปหลังคาดำมาให้ได้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมกับระบบคูลแม็กช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ พร้อมกับหน้าจอขนาด เก้า นิ้วทัชสกรีนได้ รวมถึงแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวาด้วยเลยนะคะ คันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาพี่เล็กได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หก เจ็ด ห้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษา